ด้วยการระบาดของโอไมครอนตอนนี้นะครับก็เหมือนทุกท่านทราบว่าตัวเลขเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นจํานวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยก็ดูมีจํานวนมากขึ้นกลุ่มเสี่ยงก็ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนเดิมครับ608ก็ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงมากกว่าคนปกติทั่วไปเพราะว่าตอนนี้จากรายงานรายวันของผู้เสียชีวิตนะครับ90กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือกลุ่ม608นั่นแหละแล้วก็ที่สําคัญคือไม่ฉีดวัคซีนเพราะฉะนั้นตัววัคซีนเนี่ยเป็นตัวช่วยที่บอกว่าไม่ตายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราฉีด มันเลยทาให้เกิดภาวะที่ว่าคนรอชีวิตสูงอากตาราน้อยซึ่งก็เป็นข้อดีของการฉีดวัคซีนอยู่แล้วนะคะฉีดวัคซีนเนี่ยมีมีประโยชน์ทั้งในแง่ของการป้องกันการติดเชื้อลดความรุนแรงของโรคแล้วก็อัตราการเสียชีวิตเนี่ยจะลดลงอย่างชัดเจนแต่ว่าถ้าไม่ฉีดเนี่ยนะคะโอกาสที่จะติดเชื้อจากโอมิครอนเนี่ยจะสูงและตอนนี้ถ้าฉีดเข็มที่2มานานเกินกว่า3เดือนเมื่อเวลาผ่านไปภูมิของเราจะค่อยๆตก พราะนนั้จึงมีความจาเป็นต้องฉีดเข็ม3นะใครที่ฉีดยังไม่ครบ3เข็มคือไม่ได้บูสเตอร์โดสเนี่ยควรไปรับบูสเตอร์โดสเพราะว่าขณะนี้วัคซีนก็มีเพียงพอแล้วก็ศูนย์บริการต่างๆเนี่ยก็พร้อมที่จะให้การฉีดวัคซีนช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้สงกรานต์ครับก็เป็นวันครอบครัวซึ่งเรามักจะมีการ มมารวกันการพบกันรอบนี้อยากจะเป็นการพบกันด้วยเรียกว่าทุกคนปลอดภัยการปลอดภัยทําได้อย่างไรก็ขอเชิญผู้สูงอายุนะคะโดยเฉพาะปู่ย่าตายายที่บ้านนะคะมาช่วยวมือกันนะคะฉีดวัคซีนกันดีกว่าเพื่อที่จะ,ะมีกลุ่มค้มกันนะครับเต็มที่ที่จะ,อะรอรับการมาเยี่ยมของอบุตรหลานนะครับลูกหลาน สงการนี้เราจะไปเยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายายกาันไปไหว้ท่านแต่อย่านำโรคมาให้ท่านนะครับสิ่งสำคัญพวกเราก็คือรับวัคซีนกันให้ครบถ้วนนะครับฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นลดโอกาสติดเชื้อลดโอกาสเสียชีวิตครับ